และแล้วผมก็ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อทวงผู้สาวผมคืน หลายคนไม่พอใจลุงแซนดิสใช่ไหมล่ะ เพราะว่าตาแก่นั่นแย่งซีนผม ผมก็เลยมีโอกาสที่จะได้มาแก้แค้นลุงอีกครั้ง กดไลค์เลย แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ เราจะต้องไปหาอุปกรณ์ก่อน เนื่องจากว่าผมได้ทำการทิ้งของทั้งหมดในตัว เพราะว่าตอนนั้นผมรู้สึกสิ้นหวังมาก ไม่คิดว่าประชาชีจะให้กำลังใจผมเยอะขนาดนี้ ผมเลยมีแรงฮึดสู้ เพื่อจะชิงแม่นางสองคนนั้นกลับมาให้ได้ ได้ไม่ได้ไม่รู้แต่พี่ชอบหนูรู้เปล่าฮะหลังจากนั้นผมก็ได้ทำการสร้าง crafting table ขึ้นมา เพื่อจะสร้างที่ขุดนะครับ ตอนนี้ยังเป็นที่ขุดไม้อยู่ ทันใดนั้นเองผมได้เห็นหิน ผมชอบหินมากๆเลยครับ เพราะว่ามันเป็นวิวัฒนาการในการอัปเกรดขั้นไปเรื่อยๆ สุดท้ายเราก็จะได้ที่ขุดที่ดีขึ้น รวมไปถึงอุปกรณ์ต่างๆที่อัปเกรดจากการพัฒนาการของการ craft นั่นคือ maid รับใช้ผมเอง ผมให้ maid ของผมลงเหมืองเพื่อไปหาแร่ให้ผม ผมขี้เกียจลงไปน่ะ ไปไหมอีห่านี่แม่ ลงไป ยังมานะ ไปแม่ อีห่านี่แม่ เฮ็ดดีเฮ็ดดี หลังจากนั้นผมก็ได้ลงมาขุดหินเพิ่มนะครับ เพื่อที่จะได้ทำเตาเผาจริงๆผมมีเตาเผาอยู่ที่บ้านนะ แต่ทำไมผมต้องทำใหม่ก็ไม่รู้ เอามายังนะ เอายัง ก็บอกว่าคนเล่น Minecraft จะเป็นคนที่ฉลาดมากๆเลย แล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์ ผมว่าไม่ใช่อ่ะ ผมเล่นมา10 ปี ผมสร้างได้แต่บ้าน สร้างได้แต่ตึก สร้างได้ทุกอย่างยกเว้นสร้างสรรค์ เพราะผมไม่รู้ว่าสรรค์คืออะไร ใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกผมทีนะครับชื่อพระเจ้า โอ้โอ้โอ้นั่นไงมัน โอ้แม่สาวน้อยกำลังขึ้นมาแล้ว โอ้แม่สาวน้อย นางต่อบันไดขึ้นมาเองได้ด้วยอ่ะ เช็ดเค maid อัปเกรดว่ะ นี่ผมไม่ได้สั่งการอะไรมันเลยนะเนี่ย มันต่อขึ้นมาเองได้ไง โอ้โห 300 IQ มาดูกันนะครับว่า maid ของผมจะสามารถหาแร่ได้กี่อัน คงไม่เยอะหรอกมั้ง ตัวนิดเดียว ไหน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 โอ้โห เจี๊ยขอกขอกเจี๊ยขอกขอก เจี๊ยขอกขอกคืออะไรวะหลังจากนั้นเราก็ได้เอาเหล็กไปเผานะครับ เอ้ยใส่ผิดปะวะ ต้องอย่างงี้ดิ รอสักระยะหนึ่งครับ รอจนเหล็กมันจะหลอมละลายกลายเป็นก้อนเหล็ก ก้อนเหล็กมันเป็นเหล็กอยู่แล้ว แต่ว่าหลอมละลายให้เป็นเหล็กอีกทีนึงผมพูดงงปะวะเนี่ยเอาเป็นว่าเรารอเหล็กนั่นแหละครับ รอไปเรื่อยๆครับ ช้าๆ ได้พระเล่มงาม อ่ะฮะพ่อง มันมาไงวะนะ ผิดบทปะวะ ช่างแม่งตราบใดที่หัวใจผมยังเต้นอยู่ ผมสามารถคราฟได้เรื่อยๆนะครับ เตาเผาเนี่ย แต่ว่ามันมาไงวะ งงโคตร เดี๋ยวผมว่าผมจะต่อสะพานเพื่อไปเอาโคลหน่อยนะครับ เพราะว่าผมต้องการมากเลย ถ้าใช้ไม้เผามันก็ดูจะเปลืองไปหน่อยนะครับ คุณว่าไหมฮะยังไงฮะไง ผมไม่ออกอ่ะต้องการวัคซีนอะไร สูตรซีโนแวคก็ดีอยู่แล้วจะไปเอาอะไรโบโลน่าอะไรไซเวอร์อะไรผมเซ็นสัญญาไปแล้วแต่เขาไม่ส่งมาให้อ่ะไม่ได้ไตรมาส 3อ่ะยังไงอ่ะฉีดๆก็ไม่ใช่ละไม่ตายหรอกนะ คนตาย 2-3 คนเองเยี่ยตู้ผมหมายถึงอย่าเหยียบตู้นะครับ มันเอาไว้ใส่ของที่จำเป็น ใช่ มันคือตู้นะ ผมพูดว่าตู้นะข้ามๆไปเถอะครับ หลังจากที่ผมได้ที่ขุดเหล็กแล้วนะครับ ผมจะตามไปเอาเพชรที่อยู่ในบ้านผม ซึ่งมันไม่ใช่เพชรผมหรอกครับ มันคือเพชรตาแก่นั่น แต่ว่าผมจะเอามาเป็นของผมเอง เพราะว่ามันอยู่ในบ้านผม และอีกอย่างหนึ่งมันจะต้องชดใช้จากการกระทำของมันก็คือการแย่งเมียผมไป2 คนเลย เหี้ยจริงๆ มาถึงไอ้ตู้นะ ผมว่าผมจะกินโอเลี้ยง ไม่ก็ชาดำ ผัดกะเพรา ไม่ก็ก๋วยเตี๋ยวก็ได้นะ อย่าลืมส่งมาในเรือนจำด้วย ไม่นานผมก็ติดคุกแล้ว ถึงแม้ผมจะเป็นไอ้สามกีบแต่ผมเป็นไอ้สามกีบที่รักประเทศนี้มากเลย ประเทศเมโสโปเตเมีย <laughs> ประเทศไทยสิเถอะผมพร้อมแล้วที่จะไปสู้รบเคียงบ่าเคียงไหล่กับพระเจ้าตากตากแดดไปก็ไม่ดีนะเดี๋ยวผิวเสียต้นอะไรเสียน่ะไม่รู้สิรถสตาร์ทไม่ติดเลยอ่ะช่วงนี้ใช้โตเกียวไดเกียวไดเกียวใช้ไดเกียวแล้วทำไมยังสตาร์ทไม่ติดล่ะเพราะกูไม่ได้ใช้จะว่าไปคนใช้ผมหายไปไหนวะตอนแรกยังเดินตามผมต่อยต่อยต่อยหลังจากที่ผมเดินทางมาได้สักระยะหนึ่งระยะผมเห็นหลังคาบ้านไวๆเฮ้ยมีบ้านอยู่แถวนี้แล้วก็เป็นทางที่ตาแก่นั่นพุ่งตรงมาแสดงว่าบ้านหลังนี้ก็ต้องเป็นบ้านของตาแก่นั่นแน่นอนมาไงเนี่ยไปเราไปสอดแหนมกันเถอะเดี๋ยวแกดูลาดหน้านะเอ้ยลาดลาวนะโทษทีเมื่อกี้ผมเลอมันเป็นเรื่องปกตินะครับที่คนเราจะเลอได้เพราะว่าผมพากไปผมกินไปอยากเจอไอ้ลุงอ้าวเฮ้ยเจอเลยพูดถึงก็มาเฮ้ยมันถืออะไรวะน่ะเฮ้ยมันเอ๋อปะน่ะทุกคนว่ามันเอ๋อไหมครับ
โอ้โหไอ้ตู่ไอ้ตู่
แม่งเอ๋อจริงไม่ใช้ตัวแสดงแทนนะเนี่ยดูเหมือนตาแก่นั่นจะไม่อยู่บ้านนะครับน่าจะเดินออกไปทำหาอะไรก็ไม่รู้ฉะนั้นเดี๋ยวผมจะรีบไปช่วยสองสาวนั้นทันทีผมมีลางสังหรณ์ใจว่าสองสาวนั้นจะอยู่ในบ้านหลังนี้แหละเราไปดู gameplay กันเลยดีกว่าครับผม
นี่พวกเธอปลอดภัยดีไหม
ต้องถามว่าโดนเซิงยัง
ปลอดภัยดีแต่นายมาได้ไงอะ
ฉันเห็นว่าตาแก่พาเธอมาทางเนี้ยฉันก็เลยเดาทางมาแล้วก็มาเจอบ้านหลังนี้
จากการวิเคราะห์ดูจากเสียงนะครับน่าจะยังไม่โดน
นายไปเถอะ ที่นี่มันอันตราย
ฉันไม่ไปไหนทั้งนั้นน่ะ
หรือว่าโดน
พวกเธอจะต้องกลับบ้านกับฉัน
ติดใจของตาแก่นั่นแล้วเหรอวะเนี่ย
ฉันอยากกลับนะ แต่ว่าฉันกลัวว่านายจะมีอันตราย
เฮ้ยอันตรายว่ะซัน
ไม่มีใครกล้าย้ำกับฉัน
ใครวะเนี่ย ไอ้บ้านี่อีกแล้วล่ะ เฮ้ยยังไม่เข็ดใช่ไหม
โอ้ย
ยังไม่เข็ดใช่ไหม
โอ้ยตัวเชี่ยแล้วนะ
ต้องโดนนี่
โอ้ยหมูระเบิดได้ บ้าไปแล้วโอ้ย
แง่แง่
แลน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 
หนีไปไหนฮะ
เอวิ่งดิเอวิ่งดิ
เอไหนเอไหนเอไหนก่อน จะไปไหน
ตามน้ำหาอะไรเยอะแยะเนี่ยฮะ
มานี่เลย
ก็หนีแล้วเนี่ยก็น่าจะรู้แล้วว่าสู้ไม่ได้อ่ะตะแก่บ้าเอ้ย
อะไรบ่นหาอะไรฮะ
ฮะ
สดเหล้าก่อน
ตะแก่บ้า
จะเอาเมียคืนเหรอข้าพนม <laughs> เงี้ย
เอาล่วง
โอ้ย
มาดิ
ขำอะไร
ก็มาดิครับ
โอ้ย
ก็มาดิปุ๊บปุ๊บ
โอ้ยมาวงมาวุกแถวนี้เดี๋ยวก็ตายโอ้ย
งั้ น
แกรู้สึกไหมที่เราตีกันอยู่เนี่ยเหมือนไก่ชนเลยนะ
เหมือนจริงแต่ว่าไก่ชนที่มีดาบอย่าพูดมากไอ้ตาแก่เอาเมียฉันคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
สดเหล้าเพิ่มก่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าเฮ็ดคอยอย่าเฮ็ดคอยเฮ็ดแห้งๆแด
อย่า โอ้โหมีการเยาะเย้ยด้วยแกจะไปไหนตาลุงบ้าเอ้ยกลับมานี่นะ
หนีก่อน
วิ่งหนีหางจุกตูดสมน้ำหน้าครั้งนี้จะปล่อยให้ไปสู่สุคติก่อนละกัน
รู้สึกเหมือนว่าฉันจะถูกวางยาเลยแฮะ
ต้องเป็นตาลุงนั่นแน่ๆเลยอย่างนั้นเหรอ
เห็นลุงเขาใส่ไวอาก้าไว้ในน้ำของพวกเรานะ
รู้ว่ามันมีอะไรของแปลกปลอมแล้วจะไปกินมันทำไมเล่า
ก็ฉันอยากลองนี่นา
เต็มไหมเนี่ยเฮ้ยรีบกลับบ้านเถอะในระหว่างที่ผมพาแม่นางสองคนนี้กลับบ้านผมก็เลยคิดว่าเอ๊กลับบ้านไปตาลุงนั่นน่าจะตามมาได้อยู่ดีฉะนั้นผมจะสร้างบ้านใหม่ครับเอมี่ฟุคดะเดี๋ยวเธอช่วยฉันไปหาไม้ได้ไหม
ได้สิ
เจนนี่เธอช่วยฉันไปหาแร่ได้ไหมงานสั่งนี่ถนัดเลย
ได้เลย
ไม่ได้เลยเหรองั้นเอาเลยนะ หยอกหยอกแล้วก็ลงเอยด้วยกันกลับมาตัดไม้เหมือนเดิมวนลูปไปเรื่อยๆ Minecraft นี่ไปตัดไม้นี่ทำอะไรได้บ้างผมถามจริงต้องเริ่มมาจากการตัดไม้ทุกอย่างเลยจริงๆนะไม้สำคัญมากแปรรูปก่อน ว่าแต่เจนนี่ยืนทำหาอะไรวะเนี่ยเธอหลับเหรอ
พอดีเราหาอุปกรณ์อยู่อะเราหาที่ขุดไม่เจอ
อ่ะราคาให้แล้ว
ขอบคุณมากนะ
ผมจะสร้างบ้านแบบ original นั่นก็คือการสร้างบ้านในถ้ำนั่นเองถ้าเกิดว่าคุณเคยเล่นเกม Minecraft ในยุคบุกเบิกผมบอกเลยว่าตอนสมัยเมื่อ5 ปีที่แล้วการสร้างบ้านในถ้ำมันฮิตฮอตมากๆเลยได้ไม้ไหม
ได้มาเยอะเลย
ไหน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 โหเยอะจริงว่ะ โหโหขอบคุณนะ
เท่านี้พอไหมอะ
พอเลยแหละแต่ว่าอยากได้เพิ่มเป็นอย่างอื่นได้ไหมพอครับได้แร่ไหม
ได้มาอยู่เยอะอยู่นะ
โอ้ได้มาอยู่หรือได้มาเยอะวะ
ฉันเผาให้แล้วแหละ
ขอบคุณครับ เอมิฟุคาระช่วยไปตัดขนแกะที่บ้านหน่อยได้ไหมแต่ว่าระวังตัวด้วยนะเดี๋ยวเจอตาแก่โรคจิตนั่นใครจุดระเบิดวะ เฮ้ย
ได้เลย
ทำไมมาเร็วอ่ะเฮ้ยทำไมเสร็จเร็ววะนี่เพิ่งสั่งงานนะเนี่ยให้ไปตัดขนแกะที่บ้านทำไมเร็วจัง
อ๋อพอดีว่าแกแถวนี้มันมีเต็มไปหมดเลยอะเราก็เลยเอากรรไกรไปตัดเนื้อมันมาด้วยแหละ
กรรไกรตัดเนื้อ
นี่ไงเนื้อเต็มเลย
ต้องการขนอะไรขนฮามอยเหรอโอ้โห เฮ้ย
ฮะ
เอ้ามาไงวะเนี่ย
นี่ฉันรู้ผู้หญิงแปลร่าง
พวกเธอเห็นไหมมาดูดิพวกเธอเห็นเปล่า ไม่เห็นเหรอ
โอ้ยไม่มีใครขุดด้วยแหละ
ก็ใช่ไงก็ตาแก่นั่นขูดอะไม่มีใครเห็นจริงดิเอาเป็นว่าเราย้ายม่องอยู่กันเถอะอยู่ที่นี่ไม่น่าจะปลอดภัยแล้วเพราะตาแก่รู้ที่อยู่ฮัชครับเฮ้ยบริเวณนี้คุ้นๆเหมือนเรามาหาเอมิฟูคาดะอยู่แถวนี้เลยไม่พูดพร่ำทำเพลงครับเดี๋ยวเราจะขุดถ้ำต่อเลยทีนี้ผมจะออกแบบให้มันเป็นเชิงลึกนะครับเพราะว่าผมชอบลึกๆอ่ะยิ่งลึกเท่าไหร่ยิ่งเสียวครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะเจออะไรอยู่นะนี่ไงเสียวจริงด้วยมันทะลุหินออกมาเลยตาแก่น่าต้องมีวิชาอาคมแน่ๆแน่ๆเสน่ห์ของเกม Minecraft มันก็คือการขุดเนี่ยแหละครับเวลาที่บล็อกมันแตกเนี่ยบักบักบักเนี่ยมันเพลินครับมันเพลินฮะพวกเธอเอาเมล็ดพันธุ์มาจากไหนอะ
จากบ้านของลุงเขาไงมีเต็มเลย
อ๋อยัดเข้ายัดออกเดี๋ยวก็จะ
ทำพืชผักต้องใช้อันนี้นะ
เฮ้ย ตาแก่นั่นเอากระดูกมาให้เราทำไมอะเฮ้ย เอาหาย ไปไหนวะทุกคนเห็นไหมมานั่งทำใจดูดวงอาทิตย์กำลังขึ้นแป๊บเมื่อกี้กูเห็นอะไรวะ เฮ้ยเศร้าวะหลังจากที่ผมทำใจได้แล้วทันใดนั้นเฮ้ยตาแก่นั่นโอ้ขโมยผู้หญิงไปอีกแล้วอะ
เยอะ ชอบแย่งเมียชาวบ้าน ไม่หยดฉันไม่หยด
หยุดเดี๋ยว
ช่วย
ฉันไม่หยด
นี้เลยหยุดเดี๋ยวนี้
ด้วย
ช่วยด้วย
ช่วยด้วย
ใครก็ได้ช่วยด้วย
ฉันเนี่ยฉันจะช่วย
ช่วยด้วยค่ะ
อย่าเพิ่งไปไหน โอ้โหบินอย่างกับซันตาคลอสเนี่ยหลังจากนั้นผมก็ได้ทำการจ่องเบิ่งจากที่สูงนะครับว่า เหมือนผมจะเห็นอะไรแปลกๆป้ายหลุมศพใครนายแซนดิสเดี๋ยวนะเจ้าวัว ไม่จริงใช่ไหมและที่เห็นมันเอาไป พระเจ้าอัลลอฮ์พระเยซูช่วยผมด้วยครับ ผมเจ้าผีผ่านไป99วันผมก็ได้ทำการออกจากบ้านหลังนี้เพื่อไปสืบหาความจริงว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วสองสาวคนนั้นจะเป็นอย่างไรผมรีบพุ่งเข้าไปหาบ้านหลังนั้นทันทีแต่ว่าสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเพราะว่าบ้านหลังนั้นกลายเป็นบ้านร้าง น่ากลัว ผมได้ทำการเข้าไปในบ้านแมงมุมเต็มไปหมดเลยผมทำการสำรวจอย่างถี่ถ้วนแล้วผมก็เจอโครงกระดูกอยู่2คนผมรู้ทันทีว่าคืออะไรรีบสับตีนแตกออกจากบ้านหลังนี้ทันที สองคนนั้นตายแล้วรวมถึงตาแก่นั่นด้วย เชี่ยแม่งพีคจัดจัดเลยอ่ะ